รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่ามีหนังสือข้อห่วงใยจากสหรัฐอเมริกาเตือนกลุ่มผู้เข้ามาก่อเหตุในประเทศในแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ตรวจเข้มเฝ้าระวังจุดสถานที่สำคัญที่มีนักท่องเที่ยวค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารได้นำสุนัขทหารตรวจวัตถุระเบิดจากกรมการสัตว์ทหารบก เดินตรวจรอบสถานีรถไฟฟ้า Airport Rail Link และภายในขบวนรถไฟฟ้า เพื่อตรวจสอบวัตถุต้องสงสัย หลังจากปรากฏเอกสารแจ้งเตือนจากประเทศสหรัฐอเมริกา ให้เฝ้าระวังสถานการณ์การก่อการร้ายสากลในแถบประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมได้นำกำลังกว่า สองร้อย นาย ปล่อยแถวออกตรวจผู้ต้องสงสัยตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ รวมทั้งห้างสรรพสินค้าและหอพัก นอกจากนี้ยังได้ตั้งด่านตรวจทุกจุดก่อนเข้าตัวเมืองพระนครศรีอยุธยา รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าได้รับหนังสือประสานงานจากทางการสหรัฐเกี่ยวกับข้อห่วงใยหลังจากที่มีเหตุเกิดขึ้นในแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ปกติมันเข้มงวดแล้วคือคือไอ้คำสั่งที่ผมชี้แจงเมื่อกี้เนี่ยเป็นคำสั่งที่ผมออกเฉพาะเมื่อผมมาเป็นรอง นะฮะส่วนตอนที่ผมเป็นผบชนอยู่เนี่ยก็ได้ออกมาตรการไว้แล้วนะเป็นแผนของนก็สั่งการไปแล้วให้ยึดถือตามนั้นนะฮะ
มีรายงานว่าหนังสือข้อห่วงใยที่ทางการสหรัฐอเมริกาส่งถึงทางการไทยเป็นลักษณะการแจ้งเตือนหลังจากเกิดเหตุในประเทศอินโดนีเซียให้ระมัดระวังกลุ่มบุคคลที่สะพายเป้ด้านหลังแต่ไม่มีการระบุรูปพรรณสันฐาน ในหนังสือรายงานยอมรับว่าการข่าวยังไม่ยืนยันและอยู่ระหว่างการตรวจสอบและยังได้ตั้งข้อสังเกตการตรวจสอบกระเป๋าสัมภาระของบุคคลที่เข้าออกตามศูนย์การค้ารถไฟฟ้า บี ที เอส และรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ที่ยังไม่มีความเข้มงวดเพียงพอค่ะ